ไหมคะ พร้อมไหมคะ โอ้โหวันนี้แฟนคลับมาเยอะแยะเลยค่ะคุณ
ผมคนเยอะจังเขิน <laughs> ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้แฟนคลับเยอะมาก
โอ้ดีใจมากครับผมสวัสดีแฟนๆจากทุกๆบ้านด้วยสวัสดีแฟนๆของคริสด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มา สนุกกันนะครับ
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่งาน Makro HoReCa 2023 นะคะแปลว่าขออนุญาตสอบถามคุณคริสปกติทำอาหารหรือว่าชอบแบบ
ครับผม
cooking เองอะไรเองแบบนี้บ้างไหมคะเข้าครัวบ้างไหม
คือต้องบอกว่าผมชอบทำอาหารมากแต่ผมแค่ไม่ชอบทานอาหารที่ผมทำแค่นั้นเองครับ
แปลว่าเอ๊ะอร่อยหรือไม่อร่อยคะเนี่ย
อร่อยไหมไม่อร่อยอาจจะต้องถามแฟนๆครับเพราะว่า
อร่อยไหมคะ อร่อย
เนี่ย
อย่าใส่หน้าดิ
เสียงจะเบาลงกว่าตอนขอเสียงหน่อยสมมติว่าขอเสียงหน่อย เสียงจะประมาณนี้แล้วถามว่าผมทำอาหารอร่อยไหม
ค่ะ อร่อย ก็ยังมีกำลังใจอยู่
เป็นคนที่ผมจ้างมาใช่เป็นหน้าม้าใช่
เป็นหน้าม้าเป็นหน้าม้าเมื่อกี้ก็อร่อยอย่างนี้เลย
ใช่ครับ คือมีพอได้ทำบ้างครับเมื่อก่อนที่จะย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็อยู่ที่คอนโดพออยู่ที่คอนโดเนี่ยบางทีเราเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้คิดเรื่องการแบบว่ามีรถมาส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องซื้อของสดไปทำกินเองบ้างแล้วก็จริงๆคือผมชอบแบบพวกสเต็กอะไรอย่างเงี้ยครับสเต็กไก่ทำไก่
ค่ะ อื ม ทำเอง ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไก่ทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับชอบมากใช่
อืม ชอบมากเลยอันนี้แปลว่าเรามีเมนูโปรดในใจของเราไหมคะสมมุติว่าอ้าววันนี้อยากกินอะไรง่ายๆเมนูนี้แหละทำง่ายสุดชอบสุดละ
จริงๆเมนูโปรดมีเยอะมากแต่เมนูโปรดที่พอจะทำได้เนี่ยมีเมนูเดียว
ค่ะ เมนูเดียวเท่านั้น
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่เราขออนุญาตอุ๊บไว้ก่อนนะคะสำหรับเมนูนี้เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะเราจะมีกิจกรรมให้แฟนคลับนะคะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่
ครับ
exclusive มากได้ขึ้นมาเล่นกิจกรรมแล้วก็ได้มาทายค่ะว่าคุณคริสเนี่ยชอบเมนูไหนมากที่สุดหรือว่าเมนูโปรดของคุณคริสคือเมนูอะไรนะคะ
ครับ ได้เลยครับ
อันนี้น่าจะมีแฟนคลับหลายๆท่านแอบรู้แล้วเนาะคุณคริสเนาะ
ผมว่า 100% นะน่าจะทายถูกหมดเพราะว่า
อืม
การทานอาหารของผมจะวิ่งเป็นวงกลมฮะ
ค่ะ
คือพอเจอปุ๊บเราจะลองบ้างแต่สุดท้ายจะกลับมากินอันเดิมครับใช่ครับ
วนลูป มาที่เดิม เอ็นดูมากนะคะก็อย่างที่บอกไปเลยนะคะว่าสำหรับวัตถุดิบหลักของเราค่ะหนึ่งเลยสดสะอาดปลอดภัยนะคะเนื้อสัตว์ของเราค่ะก็เป็นเนื้อไก่จากทาง
ครับ
CP เท่านั้นก็คือไก่สดปลอดสารนะคะมาตรฐานอวกาศ Space Safety Standard ค่ะหรือเรียกได้ว่ามาตรฐานความปลอดภัยด้านอาหารตามเกณฑ์ขององค์กรนาซาเลยทีเดียวอันนี้ต้องถามคุณคริสก่อนว่ารู้จักไหมคะว่าเอ๊ะไก่ไทยจะไปอวกาศได้ยังไงหรือว่าเกี่ยวกับมาตรฐานไก่ไทย
ปกติได้ยินแต่บอลไทยไปบอลโลกฮะ
บอลไทยเป็น
แต่พอไก่ไทยไปไก่อวกาศ
ไปอวกาศ
คือผมเดาได้ไหมขอเดาจากสิ่งที่ผมรับฟังเลยนะฮะคือ
ได้ค่ะ
การที่เราจะส่งนักบินขึ้นไปบนอวกาศเนี่ยผมว่าเขาจะต้องผ่านการดูแลสุขภาพอย่างดี
ค่ะ
แล้วการที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นนานๆเนี่ยร่างกายเขาอาจจะต้องได้รับสารอาหารที่มันจะต้อง specific นิดนึงแบบซีเรียสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นหมายความว่าอาหารที่จะสามารถขึ้นไปอยู่บนอวกาศได้เนี่ยมันจะต้องเป็นอาหารที่ถูกพิถีพิถันแล้วถูกใส่ใจเรื่องแบบว่าคุณค่าทางอาหารแล้วไหมครับเพื่อ
อ่า ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะโอ้
คนที่อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนกับพวกนักบินอวกาศอย่างนี้ใช่ไหมพี่จ๋าตอบถูกไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ตอบถูกเนี่ยฟังยังไม่ผ่านก็ถูกแน่นอน
ผมอ่านมาดีฮะ
ถูกต้องอันนี้ถูกจริงๆค่ะก็คืออย่างที่คุณคิดบอกเลยว่าสำหรับพี่ๆนักบินอวกาศที่อยู่ด้านบนก็คือไม่มีคุณหมอไม่มีโรงพยาบาลถ้าเกิดว่าเกิดท้องเสียขึ้นมาหรือว่าป่วยขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยากเลยลำบากเลยค่ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ครับ ใช่ อืม อาจจะต้องโทรหามนุษย์ต่างดาวให้มารักษาที่ยานครับผมไม่ได้
ใช่ค่ะยากกว่าการเจอหมออีกค่ะ
ยากกว่าครับยากกว่า
ดังนั้นก็ควรจะเลือกอาหารที่สดใหม่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะอย่างไก่ CP มาตรฐานอวกาศนั่นเองค่ะ
ครับ
ตอนนี้ฟังมาขนาดนี้แล้วน่าจะอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างที่เราบอกเราว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมพิเศษของเราค่ะเราจะมีให้แฟนๆนะคะ